เกษตรกรที่สนใจนะครับหอยขมยักษ์รัตนะท่านผู้ชมดูนี่เลยเนี่ยหอยขมยักษ์รัตนะของแท้ๆนะครับชุดแม่พันธุ์เนี่ยนี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้สำหรับเอาไปขยายพันธุ์ไม่ได้ไปกินนะท่านผู้ชมถ้าไปกินก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับหลายๆท่านก็รีวิวให้เราดูนะครับว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยที่เอาไปเนี่ยโอ้โหออกลูกกันเยอะแยะนะครับอันนี้กระชังนี้เป็นกระชังที่พักนะฮะเราพักเราพักไว้ สำหรับที่จะเตรียมหอยส่งลูกค้านะครับอ้าวอันนี้บ่อจริงๆนะครับเอาใบไม้ออกก่อน ใบไผ่นะครับใบไผ่ ให้มันเกิดตะไคร่น้ำท่านผู้ชมดู ขนาดนะครับโอ้โห อลังการงานสร้างท่านผู้ชม อยู่นี่อ่ะ นี่หอยขมยักษ์รัตนะของจริงๆของแท้ๆในบ่อนะครับท่านผู้ชมนี่ ปกติจะอยู่บ่อข้างนอกนะครับบ่อเลี้ยงนะฮะเราจะจับเข้ามาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะเตรียมไว้ส่งลูกค้านะครับมันจะได้จับง่ายหน่อยไม่งั้นงมกันทั้งวัน เมื่อวานนี้ก็งมทั้งวันนะครับงมข้างนอกเนี่ย แล้วก็เก็บเข้ามาไว้ในกระชังแบบนี้นะครับ ส่วนลูกหอยนะครับเราก็ลงลงที่เดียวกันเลยทั้งลูกหอยทั้งแม่หอยท่านผู้ชมใหญ่มากท่านผู้ชมดูดิ อันนี้นะครับเป็นหอยขมที่ไม่ขมนะฮะหอยขมยักษ์รัตนาเนี่ยอยู่อำเภอรัตนวาปีนะครับสวนเกษตรนานาพันธุ์ก็ติดตามได้นะครับสวนเกษตรนานาพันธุ์มีไก่เหวินชางไก่ที่อร่อยที่สุดในประเทศจีนนะครับมีไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมเราเน้นของที่ราคาสูงนะฮะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับมันราคาสูงแล้วมันคุ้มค่าไหม สำคัญกว่าท่านผู้ชมดู เนี่ยแต่ละตัว อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย โอ้มันใหญ่มาก มันใหญ่มากแล้วนี่ อ่าที่มีตะไคร่น้ำเต็มตัวเลยท่านผู้ชมนี่นี่ อาหารหลักของเขาเลยนะครับก็คือตะไคร่น้ำเวลาจะเลี้ยงหอยขมยักษ์นะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วท่านผู้ชมง่ายกว่าปลาหางนกยุงนะครับออกลูกเป็นตัวเหมือนกันกับปลาหางนกยุงวิธีการเลี้ยงนะครับง่ายๆท่านรับไปเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเตรียมบ่อดีๆแบบนี้นะครับจะเป็นกระชังเป็นบ่อดินหรือเป็นบ่อปูนก็ได้นะฮะวิธีการง่ายสุดนะครับมาถึงปุ๊บเรียบร้อยก็โยนลงไปแบบนี้นะฮะสุดท้ายแป๊บเดียวเขาก็ออกลูกไม่เกิน สองสาม วันท่านผู้ชมนี่เลยออกลูกแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ลูกนะฮะออกลูกมาแบบเนี้ย ไม่รู้จะเทียบกับอะไรนะฮะเพราะเราอยู่ตรงนี้โหนี่ใหญ่มากใหญ่จริง นี่เลย นี่เลยแต่ละตัวใหญ่ทุกตัว อันนี้คือหอยขมยักษ์รัตนะของแท้ๆนะครับมันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมแบบนี้ครับเรามีบ่อนะครับบ่อเลี้ยงแบบนี้ท่านผู้ชมสามสิบบ่อนะครับก็มาเยี่ยมชมได้นะฮะ สวนเกษตรนานาพันธุ์ศูนย์ หก ห้า สี่ สาม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สามนะครับโทรติดต่อผมได้โดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อทางเพจทางแอดมินเราก็ได้นะฮะทุกช่องทาง คุณโต้งนะครับคุณโต้งเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของฟาร์มเลยนะฮะ ก็ทำไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามทำหอยขมยักษ์รัตนะแบบนี้โอ้โห ดูไกลๆเนี่ยนึกว่า นึกว่าหอยเชอรี่นะครับดูไกลๆนึกว่าหอยโข่งหอยเชอรี่ไม่ใช่นะครับอันนี้หอยขมยักษ์รัตนะนี่ตัวใหญ่ๆบึกๆแบบนี้เลยท่านผู้ชม เนี่ยเยอะมาก เนี่ยโอ้โหตักยังไงก็ไม่หมดท่านผู้ชมดูดินี่ นี่เยอะๆอย่างนี้เลย ใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยครับไซส์แม่พันธุ์นะ ใหญ่ๆทั้งนั้น นี่แบบนี้เลย ตัวใหญ่ๆ อย่างนี้นะครับโห เนี่ย เราเลี้ยงแบบนี้ท่านผู้ชมเนี่ยยิ่งน้ำเขียวๆแบบนี้นะยิ่งโหเจริญเติบโตได้รวดเร็วแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมดูฝั่งใกล้ๆนิดนึงก็คืออันนั้นมันเป็นบ่ออนุบาลนะฮะอนุบาลลูกพันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูนะครับ เอามาดูครับของจริงๆมันเป็นยังไงนี่นะครับ บ่ออนุบาลหอยขมยักษ์รัตนะของเรานะครับนี่คือบ่ออนุบาลของเรา ผู้ชมดูนะนี่ สวยงามมากนะครับนี่เยอะมาก อันนี้ไม่ตายนะครับไม่ได้ตายนะนี่เกาะติดกระชังเลยนะครับเกาะติดแน่นเลย แบบนี้นะครับแล้วก็มีทุกบ่อมีหมดนะครับทุกบ่อท่านผู้ชมฝั่งนู้นก็ใช่นะครับฝั่งนู้นก็ใช่หลายๆบ่อเอามาดูบ่ออื่นบ้าง ผมจะพามาดูหลายๆบ่อ นี่บ่อนี้ก็สวยท่านผู้ชมดู นี่เลย สวยไหมครับ นี่เอาให้ดูบ่อนี้นี่ บ่อนี้ก็สวยนะครับเยอะด้วยหอยขมยักษ์รัตนะนะครับของแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปนเลยนะครับไม่มีปนเลยเพราะว่าบ่อนี้เราขุดใหม่ทำใหม่เลยนะครับเพื่อหอยขมยักษ์รัตนะโดยเฉพาะเราจะไม่ให้ไม่ให้ปนนะฮะ ไม่ให้ปลอมปนกับหอยขมพันธุ์พื้นบ้านของเรานะครับพื้นเมืองของเรา อย่างนี้นะครับโอเคครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับสวนเกษตรนานาพันธุ์บ้านเปงจานนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนประชาบดีพิทยาคมตำบลบ้านต้อนนะครับอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับติดตามได้นะครับศูนย์ หก ห้า สี่ สาม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สามนะครับคุณโต้งเจ้าของฟาร์ม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ